ชาวราศีธนูครับในช่วงนี้ระวังดาวพุธโคจรมรณะจะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการคุยเข้าใจไม่ตรงกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาเอกสารระวังเรื่องคดีความแล้วก็ระวังเรื่องลึกลับซับซ้อนความลับถูกเปิดเผยนะครับทีนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องระวังนะฮะเรารู้ดวงเพื่อป้องกันและแก้ไขนะครับไม่ได้รู้ให้มันเป็นไปตามนั้นนะฮะ คือมันจะมีเหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาบางส่วนแล้ว เราจะได้รู้ว่าโอเคเราต้องตั้งรับมากน้อยแค่ไหนโอเคครับ ยี่สิบสามมิถุนายนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะฮะ ดาวพุธคือเลขสี่โคจรมรณะอยู่ข้อแรกครับบางทีเรื่องเล็กๆนะฮะ พูดไปแล้วจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับแปลว่าถ้าสมมติคุยกับแฟนนะฮะ ต้องระวังคำพูดนะช่วงนี้อย่าเล่นเยอะ หรือบางที เวลาคุยการสื่อสารฟังแล้วก็จะไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้คนราศีธนูระวังวาจาดีๆนะฮะทั้งส่งข่าวสารอะไรออกไป แล้วเกิดการเข้าใจผิดหรือบางทีเรารับสารก็คือรับคำพูดหรือว่ารับคำสั่งนั้นมานะฮะก็เกิดการเข้าใจผิดนะครับฉะนั้นระมัดระวังมากๆนะฮะข้อแรกคือ เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับคำพูดข่าวลือข้อความนะครับหรือบางทีพูดไปแล้วคนเข้าใจคนละเรื่องกันนะฮะกับที่เราคุยนะฮะบางทีเรายิ่งอธิบาย ยิ่งเลอะเทอะไปใหญ่เลยแม่เคยเจอไหม ยิ่งพยายามอธิบายเหมือนยิ่งแก้ตัวนะฮะ กลายเป็นเหมือนกับลิงแก้เชือกนะฮะลิงแก้เส้นด้ายนะฮะมันจะโอ้โหวุ่นวายเลยนะครับ ฉะนั้นพยายามพูดให้แบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะฮะและอย่าคิดมากนะครับแล้วคำพูดเราจะแรงในช่วงนี้มันจะพานทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบตัวได้นะครับอันนี้คือ เรื่องแรกคือระวังคำพูดวาจา หรือระวัง คนแปลงความหมายผิดนะครับทำอะไรต้อง คุยให้ชัดเจนนะครับแล้วก็อย่าคิดมากโอเคครับข้อสองนะฮะ ปัญหาเกี่ยวกับเอกสารครับเพื่อนๆถ้าจะต้องมีเรื่องการเซ็นสัญญานะฮะเรื่องเอกสารการจัดการนะครับบางครั้งนะครับ เราอ่าน คร่าวๆแล้วก็เซ็นแล้วอันนี้ต้องระวัง ต้องรัดกุมอ่านให้ละเอียดเป็นพิเศษนะครับมันคือตัวช่วยนะมันช่วยได้ครับแถมอาจจะ ถ้าตรวจละเอียดนะครับมันจะเจอช่องโหว่ หรือเจอจุดผิด ทำให้เราไม่พลาดไหมมันไม่ใช่ว่าต้องเจอแต่สิ่งไม่ดีนะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่รัดกุมหรือไม่รอบคอบเนี่ย ปกติมันจะรุ่มรวยแล้วก็อาจจะไม่เจอ แต่รอบนี้ถ้าไม่รัดกุมหรือไม่รอบคอบนะครับมันจะเจอจุดที่ผิดแล้วมันจะสร้างปัญหาให้กับเราในภายภาคหน้าอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะ เออจริงๆว่าไปเราเรื่องคดีความ บางที เราสื่อสารไปนะฮะแล้วคนเข้าใจผิดบางครั้ง โมโหใครนะฮะพิมพ์แหลกนะฮะส่งมาในโซเชียลครับระวัง มีปัญหานะครับกับหัวหน้าบ้างคนที่รับฟังหรือบุคคลที่สามที่เราระบายไปนะครับฉะนั้น ช่วงนี้ถ้าโมโหให้เงียบ ไประบายเรื่องอื่นแทนนะฮะ อะไรเงี้ยคืออย่าระบายออกมาเป็นตัวอักษรอย่าระบายออกมาเป็นอารมณ์เด็ดขาดนะครับ มันจะเสียหายเยอะนะโอเคครับต่อมาครับข้อสามนะครับเป็นเรื่องของ อะไรที่เราทำนะครับต้องระวังความลับบางทีบางอย่างนะฮะ ระวังความลับเปิดเผยครับความลับบางทีเราจริงๆไม่ใช่เรื่องอะไรนะบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่โตครับ เราอาจจะช่วงนี้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับกับงานกับ เอ่อเรื่องส่วนตัวนะฮะแล้วก็ต้องเคลียร์เงินรับงานหลากหลายอย่างโอ้โหงานปวดหัวมาก แล้วก็ไม่ได้บอกใครนะฮะกลายเป็นทำไมดูเรายุ่งยุ่งทำไมช่วงนี้เราหายไปทำไมช่วงนี้ เราไม่ค่อยสังสรรค์นะหรือว่านัดพบเจอใครมันก่อนไปมีอะไรปิดความลับอะไรหรือเปล่าไม่นะฮะมันเหนื่อยนะครับบางครั้ง ไม่มีแรงที่จะไป ตอบคำถามไม่มีแรงที่จะไปอธิบายหรือเบื่อเซ็งที่จะไปพูดอะไรให้ใครฟังอารมณ์แบบนี้ด้วยฮะ บางทีไม่ใช่เรื่องแบบ น่ากลัวหรือซีเรียสเพียงแต่ว่า เราจะอารมณ์อะยังไงก็ได้เข้าใจผิดก็เข้าใจผิดไปเนี่ยอารมณ์มันจะตัดทิ้งไม่ง้อไม่แคร์นะครับ แต่ถ้าใครที่มีความลับอื่นนะฮะก็ต้องระวังหลุดตกหล่นเปิดเผยนะครับอันนี้มันคือเรื่องที่แบบ safe ได้ safe แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องที่ซีเรียสก็ ระวังเองนะครับแต่ถ้าไม่เรื่องซีเรียสก็ถ้าใครต้องรู้ช่วงนี้โอ้จริงๆเรา ไม่ได้พูดแบบนี้นะครับแท้จริงมีคนเอาไปปั่นอ่าหรือว่าบางทีเราสื่อสารไปอย่างหนึ่งคนก็จะผิดอย่างหนึ่ง ฉะนั้นมันจะมีการเข้าใจผิดกันได้ง่ายครับก็ต้องระวังนะฮะแล้วความลับบางที บางอย่างบางความลับเปิดเผยบางทีความลับได้เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องหรือว่าเรื่องที่ไม่จริงก็มีนะฮะอ่าอาจจะบิดคำพูดเลยไปกลายเป็นว่าช่วงนี้ระวังการเข้าใจผิดนะครับการสื่อสารการทำเอกสารทำอะไรก็ตามเพื่อนต้อง รัดกุมรอบคอบในเรื่องของเอกสารให้มากที่สุดนะครับต้องทำสัญญาต้องเซ็นอะไรก็ตาม คือมันจะมีเหตุปัจจัยให้เกิด ปัญหาหรือยื่นเอกสารสำคัญ กลายเป็นว่าถูกตีกลับนะฮะหรือไป มีการคุยกันนะฮะมีการนัดหมายอยู่ถูกเลื่อนนัดอะไรครับคือมันจะมีเหตุปัจจัยนะครับในเรื่องต่างๆนานาที่ทำให้เลื่อนคลาดเคลื่อนนะฮะบางที นัดหมายคิดว่าชัวร์แล้ว อยู่ก็ไม่ชัวร์นะครับ หรือลืมของอ่าต้องระวังนะฮะข้อห้าครับ การเดินทาง มันจะไม่ค่อยราบรื่นนะฮะ มีเรื่องไม่คาดคิดคาดฝัน ในระหว่างทางนะครับมันเป็นอะไรก็ได้นะบางครั้งเราอาจจะจะเดินทางต้องตรวจสอบเส้นทางดีๆนะครับอย่างบางทีเดินทางฝนตก โอ้ น้ำท่วมหรือเปล่าเส้นนี้ หรือ บางทีนะจะเรียกว่าเกิดความล่าช้านะฮะเราว่าตรงเวลาแต่คนข้างตัวอาจจะล่าช้าก็ได้มันก็กลายเป็นว่า ไปเลทอีกแล้วนะครับนี่แหละฉะนั้นก็ต้องเตือนถ้ามีการนัดหมาย ระวังเหตุเกิดแบบล่าช้านะครับอย่ายุ่งยุ่งวุ่นมากนะฮะ เตรียมความพร้อมดีๆในเรื่องของการเดินทางเช็คเส้นทางดีๆ ระวังถ้าเดินทางขึ้นเครื่องไฟดีเลย์ หรือระวังรถเสียนะครับเจอการเปลี่ยนแปลงการนัดหมายกระทันหัน เห็นไหมฮะ การนัดการเดินทางการอะไรมันมีอุปสรรคนะครับ ไปไหนให้ก่อนเวลา จะขึ้นเครื่องจะไปศูนย์ท่ารถ หรือบางทีกำลังขึ้นรถตู้หรือรถไฟ เผื่อเวลาเลยครับ เผลอๆเผื่อเวลา ยังฉิวเฉียดเลยนะฮะ ในทริปหรือว่าในไฟล์สำคัญนะฮะหรือว่าการเดินทางครั้งสำคัญเนี่ยฉะนั้นต้อง เผื่อเผื่อเวลาไปก่อนเวลาให้เป็นไรครับขออย่างน้อย ในช่วงนี้นะครับจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคม รัดกุมไว้ก่อนนะครับโอเคฮะข้อต่อมาครับ อันเนี้ย มันจะมีเรื่องให้คิดมากนะครับจิตตกนะฮะบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของ ดาวพุธมรณะมันคือความคิดไอเดียนะครับห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนั่นนะครับมีความกังวลหรือว่าระวังโรคเครียดนะฮะ หรือหมกมุ่นกับเรื่องที่หรือกังวลเรื่องที่ยังมาไม่ถึงนะครับ บางที กังวลกับเรื่องอดีตกับกังวลกับเรื่องของอนาคตนะครับมันก็กังวลเครียดนะ อดีตทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ชีวิตเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเลยนะฮะแล้วก็ เรื่องของอนาคตนะครับถ้าบางทีเรื่องยังมาไม่ถึงแต่เราก็กลัวถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะแย่ไหมแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะถ้าอย่างงี้ล่ะเออโหเนี่ยครับคิดมากมันไม่เกิดอะไรขึ้นกลายเป็น เรียกว่า เสียฟรีนะฮะคิดไปเรื่อยเปื่อยนะครับเนี่ยฮะเพราะนั้นไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับว่าต้องเตรียมแผนสำรองนะครับ เตรียมแผนสำรองก็เตรียมไป แต่มันมีความวิตกกังวลมันลนลานมันเครียดนอนไม่หลับเนี่ยอันนี้มันก็ เยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนนะฮะแต่ว่าบอกให้ฟังก่อนว่าอย่าคิดไกลเกินหรืออย่าคิดไปเองอ่าหรือว่า ระวังเอาอดีตกลับมาทำร้ายอารมณ์ตัวเองนะฮะฉะนั้นถ้าคิดเรื่องพยายามคิดแค่เป็นวันๆไปก็พอละนะครับ แต่ละวันบางทีจะให้มันได้ดั่งใจยังยากเลยนะ ฉะนั้นบางทีคิดไปไกลแล้วก็บางทีไม่เกิดมันก็ เสียความคิดฟรีนะครับโอเคนะฮะลงทุนด้วยความคิดและสมองเปลืองพลังงานนะครับโอเคนะฮะเรารู้ว่าโอเคช่วงนั้นมันมีความผันผวนแต่ถ้าดาวมันเคลื่อนดีแล้วนะฮะจะคิดก็คิดไปนะฮะแต่ตอนนี้ถ้าคิดมากไอ้สิ่งที่เราคิดหรือกังวลบางทีไม่ไม่ถึงแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วยนะครับโอเคนะครับ ต่อมาครับ มันมีเรื่องของหายนะฮะ ระวัง ดาวพุธจริงๆมันคืออุปกรณ์เทคโนโลยีครับบางทีโทรศัพท์นะ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะเป็นแล็ปท็อปเป็นเอกสารสำคัญ เป็นหนังสือที่เรา ต้องดูแลนะฮะหรือเอา กระเป๋าสตางค์ออกไป นอกบ้านอะไรหายนะครับคือมีโอกาสสูญหายเสียหายโดยที่ไม่คาดคิดนะฮะฉะนั้นต้องระวังดีมันมีอุปกรณ์เข้าของใช้ส่วนตัวนะฮะแตกหักร้าวสูญหายเสียหายเนี่ยมันมีเหตุแบบนี้ มันก็ทำให้ เราเสียดายนะครับแล้วก็มันก็ทำให้เราต้องไปทำเอกสารใหม่ มันเสียความรู้สึกนะฮะเนี่ยครับฉะนั้นช่วยในระวังของหายแตกหักร้าวพังหายช็อต ซ่อมซื้อใหม่มันจะมีเรื่องราวแบบนี้นะครับโอเคนะ ใช้อะไรก็ระมัดระวังนะครับไฟล์ข้อมูลหายเผลอลบ อะไรออกไปอย่างเงี้ยโอ้โหต้องมาทำงานใหม่นะโอ้โหตอนเนี้ย ให้ต้องลบรูปหรือภาพหรือไฟล์งาน คิดหน้าคิดหลังดีๆนะไม่ใช่แบบกำลังมึนๆเบลอๆงงๆก็เอาลบลบลบไป เนี่ยเดี๋ยวพลาดไปนะครับฉะนั้นต้องมีสติในการทำอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โซเชียลนะครับโอเคนะฮะข้อสุดท้ายครับข้อแปดนะฮะ มันจะมีเหตุให้พูดถึงเรื่องที่ไม่อยากพูดนะฮะหรือเจรจาเรื่องยากๆนะครับ บางทีมีเรื่องอึดอัดใจนะฮะต้องไปเจรจาเรื่องที่แบบไม่อยากคุยนะฮะบางคนไม่ชอบคุยเรื่องมรดกไม่ชอบคุยเรื่องหนี้สิน หรือความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะฮะหรือเรื่องที่เคยเลี่ยงๆมาก่อนนะแต่ว่าต้องพบต้องเจอต้องคุยเฉยเลยนะ เราจะเจอสถานการณ์ที่ลำบากใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ สถานการณ์ที่แบบ อึดอัดใจนะครับ ช่วงนี้พยายามนะครับเรื่องของการพูดคุย พยายามอย่าพูด อะไรที่แบบเก่าๆโบราณโบราณนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องอื่นนะครับบางทีปัญหาเก่าๆ ขุดคุยมาพูด เป็นนักโบราณคดีนะครับ ไม่เราก็ใครที่เราคุยด้วย เขาก็หยิบยกนู่นโอ้โหอดีตมาพูดนะครับพูดสิพูดไปขึ้นมาทะเลาะกันนะฮะ ในเรื่องอดีตที่ มันผ่านไปแล้วแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วนะฮะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของ การพูดการคุยเรื่องที่เราลำบากใจ หรือเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวหรือเรื่องหนี้สินหรือเรื่องมรดกนะครับบางทีจะเป็น เรื่องที่เราพยายามเลี่ยงๆที่จะคุยแต่มันจะมีเหตุไฟบังคับ ให้คุยเฉยเลยนะครับฉะนั้น นี่คือแปดสิ่งที่ ชาวธนูนะครับ ในช่วงนี้ดาวพุธโคจรมรณะ ก็คือตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนายนจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมต้องระวังเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษนะครับ ก็เรารู้ดวงเพื่อป้องกันแก้ไขเพื่อนๆรู้ทั้งหมดทั้งแปดข้อ ในใจพยายามนึกข้อนี้แก้ยังไงข้อนั้นป้องกันยังไงข้อนี้ จะเรียกว่าหาวิธีทำให้มัน คลี่คลายอย่างไรนะฮะคิดไว้ได้ครับมันมีโอกาสเกิดนะครับ ขอโชคดีครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ